สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้ทีมงานสถานีวิทยุอสมทจังหวัดเลยค่ะจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีกันค่ะ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนนั้นสร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนผู้ถึงพร้อมด้วยญาณอันบริสุทธิ์เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและอัฐิธาตุขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมเทศนาปฏิปทาคติธรรมคำสอนและรวบรวมหนังสือธรรมะตลอดจนอัฐบริขารขององค์หลวงตาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้อนุชนรุ่นหลังทั้งพระสงฆ์และฆราวาสได้รำลึกถึงคุณูปการทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นองค์ประธานโครงการและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เป็นองค์ประธานในการออกแบบก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ตั้งอยู่เลขที่ 906 หมู่ที่ 14 บ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พื้นที่รวม 181 ไร่เศษเป็นพื้นที่ส่วนอาคารและภูมิทัศน์ 38 ไร่ การออกแบบเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ พระวิหาร และพระธาตุเจดีย์ให้ตั้งแนวเดียวกันกับจิตตกาธาน สถานที่พระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คือในทิศทางเดียวกันนี้เป็นแนวตรงไปถึงพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินแดนพุทธภูมิในประเทศอินเดียค่ะ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ประกอบไปด้วย 3 อาคาร คือ 1. พระธาตุเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง รูปทรงระฆังแปดเหลี่ยม ปลียอดโลหะทองแดงปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ 96.7% ส่วนบนที่ระดับความสูง 33 เมตร ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน และซุ้มทิศยอดประกอบไปด้วยเจดีย์4ทิศ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปแก้วสารพัดนึก ซึ่งแกะสลักจากหินจุยเจีย ตอนกลางพระธาตุเจดีย์เป็นห้องโถง ประดิษฐานบุษบกทองคำ ภายในบรรจุพระรัตนเจดีย์และพระอัฐิธาตุขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ใต้พื้นหินอ่อน รองรับบุษบกทองคำ ประดิษฐานแท่นบรรจุศิลาพระฤกษ์โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2556 ส่วนที่ 2 คือพระวิหาร เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป นามพระวิสุทธิมงคลศาสดา เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นฤมิตร ถัดลงมาด้านซ้ายจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโล ตรงกลางเป็นรูปองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน และด้านขวาเป็นรูปหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ส่วนที่ 3 ได้แก่ส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย เป็นสถานที่แสดงประวัติ ปฏิปทา ธรรมเทศนา คติธรรมคำสอนขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ณ โถงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ฐานด้านหน้าจารึกคำสอนภาษาไทย ฐานด้านขวาและซ้าย จารึกคำสอนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ส่วนด้านหลังเป็นประวัติย่อการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล เปิดให้เข้าชมวันละ 6 รอบนะคะ รอบละไม่เกิน 30 คน สำหรับอาคารพระวิหารและพระธาตุเจดีย์เปิดให้ได้เข้าเยี่ยมชมและกราบสักการะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ